ส่งงานนะครับ ชุด3แรง40ใบตี บ่อเลี้ยงกุ้งนะครับตีไปกลับ40ใบพายนะครับ ของเดิมเป็นมอเตอร์5แรงนะครับ3เฟสกินอยู่18แอมป์ครับ หลังจาก เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ประหยัดไฟครับดูกินกี่แอมป์0แอมป์นะครับเห็นไหมครับ 0.15 ครับ นี่ครับ0แอมป์เลยนะครับคือไม่กินไฟบ้านเลยนะครับ ปิดโซลาร์เซลล์ครับดูว่ากินกี่แอมป์ ประมาณ 6.9 ครับประมาณ7แอมป์ครับ ประมาณ7แอมป์นะครับรอบ ประมาณ50กว่ารอบอะครับ ลูกค้าต้องการแค่ 25-30 รอบเท่านั้นนะครับแต่ได้รอบเพิ่มขึ้นนะครับ เปิดโซลาร์เซลล์เข้านะครับ ศูนย์เลยนะครับคือไม่ใช้ไฟบ้านเลยนะครับปิดเบรกเกอร์ได้เลยครับ นะครับ ไฟบ้านดับไปแล้วนะครับไม่มีระบบไฟบ้านเข้าตู้เลยนะครับ4แผงนะครับชุดนี้4แผง40ใบครับตีไปกลับ ขอบคุณมากครับ ส่งงานนะครับ ชุด3แรง ตี20ใบไปกลับนะครับ4แผงนะครับชุดนี้แผงอยู่บนหลังคานะครับ มาดูกันครับกินกี่แอมป์ กินอยู่0แอมป์นะครับ ที่กินอยู่ก็คือไฟเลี้ยงตู้ control นะครับ มอเตอร์ครับทำงานเงียบๆนะครับ เงียบมากเลยนะครับ ปิดไฟบ้านได้เลยครับ ปิดระบบไฟบ้านไปแล้วนะครับระบบไฟบ้านดับไปแล้วครับจะดูครับ มอเตอร์ครับทำงานปกติ นี่ครับ ก็ยังตีอยู่ปกตินะครับ คือใช้แดดล้วนๆเลยนะครับไม่เสียค่าไฟเลยนะครับแบบนี้นะครับ 0.14 แอมป์นะครับ ปิด โซลาร์เซลล์ครับกินกี่แอมป์ กินอยู่ 3.8 แอมป์เองนะครับ เปิดโซลาร์เซลล์เข้าครับ 0 แอมป์นะครับ ไม่เสียค่าไฟนะครับ สนใจสอบถามมอเตอร์ประหยัดไฟ ช่างเกมนะครับปรึกษาเรื่องเลี้ยงกุ้งพาคินฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่งงานอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุด 1,800 วัตต์ ตี2บ่อ2แขนนะครับ ประมาณ25ใบครับ นี่ครับ วันนี้แดดไม่ค่อยดีนะครับ ไม่มีเงาแสงนะครับแดดไม่ค่อยดี ดูครับว่าตอนนี้กินอยู่กี่แอมป์ ตอนนี้กินอยู่ 2.8 แอมป์นะครับ 2.8 แอมป์ปิดโซลาร์เซลล์ดูครับ กินกี่แอมป์ ปิดโซลาร์เซลล์กินอยู่ ประมาณ 5.8 ถึง 6 แอมป์นะครับ เปิดโซลาร์เซลล์เข้าครับ เหลือ 2.5 แอมป์นะครับเหลือ 2 แอมป์กว่าๆเอง นี่นะครับ ตัวนี้จะมี ขาทุ่นด้วยนะครับทำให้ประหยัดไฟมากกว่าเดิมนะครับ ลดแรงเสียดสีทำให้ลื่นนะครับไม่กินไฟเลย ชุด 1,800 วัตต์กับ2แผงนะครับแผง650ตีแบบเบาๆเลยนะครับ สบายๆเลยครับทำงานได้24ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับช่างเกมครับขอบคุณมากครับ ส่งงานนะครับ บ่อปลากระพงตี10ใบนะครับชุด2แรง2แผงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเอาใบมาเพิ่มนะครับ ดูครับว่าตอนนี้กินอยู่กี่แอมป์ นี่นะครับแดดไม่ค่อยแรงนะครับไม่มีเงาแสงเลยนะครับสังเกตที่มือครับไม่มีเงาเลย ดูครับกินกี่แอมป์ กินอยู่ 1.8 แอมป์นะครับ 1.8 แอมป์ ปิดโซลาร์เซลล์ดูครับกินกี่แอมป์ ปิดโซลาร์เซลล์กินอยู่ 4.5 แอมป์ครับ มันเบาครับ เปิดโซลาร์เซลล์เข้าครับ 1 แอมป์กว่าๆ 2 แอมป์นะครับ ชุด2แรง2แผงนะครับมอเตอร์ทำงานเงียบๆนะครับไม่ร้อนเลย เงียบมากนะครับ นี่ครับมอเตอร์2แรง2แผงนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่งงานนะครับ ชุดตี12ใบพายนะครับชุด2แรงนะครับชุดนี้2แผงนะครับ แผงอยู่บนหลังคานะครับ เพราะว่ามอเตอร์อยู่ห่างจากแผงนะครับ นี่นะครับมาดูครับช่วงเวลา 11 โมง แดดไม่ดีนะครับเงาแสงไม่มีเลย มาดูครับว่ากินกี่แอมป์ กินอยู่ ประมาณ 3.3 แอมป์นะครับ 3.2 แอมป์ 3.2 2 กว่าครับ ลองปิดโซลาร์เซลล์ครับกินกี่แอมป์ ปิดโซลาร์เซลล์กินอยู่ 6.5 แอมป์นะครับ 6.6 แอมป์เอาโซลาร์เซลล์เข้าครับ 3 แอมป์ครับ ช่วงเวลาแสงที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่มีเงาแสงนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 2แรงนะครับ 2แรง 2แผง ขอบคุณครับ ส่งงานนะครับ คลองกก ชุด2แรงครับ ตี6ใบ พ่วง supercharge นะครับ supercharge 10หัวนะครับ แล้วก็ตีใบพาใบฟุ้ง6ใบนะครับ ดูครับกินกี่แอมป์
ที่ว่าวันนึงอะ100หน่วยอะ
ชุดนี้เป็น2แรงนะครับ2แผง ตอนนี้กินไฟอยู่
ค่าไฟเดือนเท่าไหร่อะวันละ100หน่วย
0.14 แอมป์ครับ ก็คือไม่กินไฟบ้านเลยนะครับ
ค่าไฟ 3,000 หน่วยก็น่าจะอยู่ประมาณ
ที่กินอยู่ก็คือเป็นไฟเลี้ย
20,000 กว่าวะ
งตู้ control เฉยๆนะครับ
มอเตอร์ตัวเดียวตี
นี่นะครับปิดโซลาร์เซลล์ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย ลูกน้องก็ไม่รู้ลูกพี่ก็ไม่รู้
เหลือ 4 แอมป์นะครับ ประมาณ 3.8 นะครับ เปิดโซลาร์เซลล์เข้าครับ 0 แอมป์นะครับ ปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปิดเบรกเกอร์ไปแล้วนะครับ มอเตอร์ก็ยังทำงานปกตินะครับ ครับ supercharge นะครับ น้ำเดือดๆนะครับ 10 หัว 2แรง 2แผงนะครับ ไม่ได้เปิดไฟบ้านเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ supercharge ไกลมากนะครับ
เขาตีถือว่าเราตัดโซลาร์เซลล์ออกอ่ะตีแบบไอ้แอมป์สูงๆอ่ะมันก็จะทำไปสัก8
ไกลมากเลยนะครับ ไปถึงท้ายบ่อเลยนะครับ
แอมป์อ่ะมันจะช้ากว่าน้ำหน่อย
ขอบคุณมากครับ